อีกประเด็นที่ ผมคิดว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ค่อยได้ทำแล้วก็ หรืออาจจะทำในมุมของท่านต่างหากนะครับเรื่องของ8 ปีเนี่ยเรื่องการปรองดองเนี่ยผมคิดว่า ความสมัครสมานสามัคคีของคนในชาติเนี่ย ผมว่าอันนี้มันไม่ค่อยมีผลงานจะเรียกว่าสอบตกก็ได้ครับเพราะท่าน
เอาความเห็นของอาตมาคานแย้งกับคุณ
ผมรู้สึก ครับ
อาตมาเห็นว่าปลองดองมากขึ้นมีพวกที่มีความเห็นต่างคณะน้อยเท่านั้นที่เหลือขณะนี้อาตมาเห็นอย่างนี้นะ
ครับ
คณะใหญ่นี่ปลองดอง ของพลเอกประยุทธ์นี่แต่คณะที่บัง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 นี่เอาพูดชัดๆเป็นลูกศิษย์กับพวกแดง
อืม
ที่เหลือเศษกากอยู่เท่านั้นเองจะเห็นได้ออกมาชุมนุมโอ้โหโฆษณากันใหญ่เลยต้องชุมนุมใหญ่ชุมนุมใหญ่ขี้หมาใน100 คนก็ไม่ถึง มันหมดแล้วที่จริงก็หมดน้ำยาแล้ว
แต่โอเค ครับ
มันไม่ใช่
ครับ
นะปลองดองสิมวลของพลเอกประยุทธ์นี่ยิ่งใหญ่แต่บวงที่ค้านแย้งอย่างไรเป็นพวงกระจุกนิดเดียวพวกนั้นน่ะก็รูปธรรมก็ยืนยันอยู่แล้วยิ่งนามธรรมยิ่งไม่ต้องห่วงเลยคนเขาไม่รู้ไม่ชี้กูหากินอย่างเดียวก็อีกเยอะ
ครับ อันนี้ อาจจะเห็นต่างกับพ่อท่านอยู่ครับ
ใช่ต่างเป็นธรรมชาติของประชาธิปไตยต่างกันได้ไม่มีปัญหาอะไร
คือผมก็จริงๆเราก็ ในมุมของประชาชนทุกกลุ่มนี่แหละผมก็คิดว่าจริงๆมันน่าจะ มีบรรยากาศของการคุยกันได้มากขึ้นแต่ก็เห็นนะครับไม่ใช่ไม่เห็นนะครับเพราะท่านก็เห็นบรรยากาศนี้อยู่ อยากเห็นการส่งเสริมการสนับสนุน การให้นโยบายจากภาครัฐด้วย
เอาอาตมาจะขอแวะตรงนี้ใส่นิดหนึ่งขอแทรกนะขอโทษ
นะครับไม่ แยกปกครองอะไร
อาตมาขอโทษขอแทรกนิดนึงว่า
ครับ
การที่จะได้พรรคพวกจะได้พวกเห็นดีด้วยวิธีโฆษณา ตัวเองหรือมีแท็กติกในการโฆษณาตัวเอง กับวิธีไม่ต้องโฆษณาตัวเองเลย ทำงานอย่างเดียวพลเอกประยุทธ์ได้ แต่วิธีจะโฆษณาเป็นตัวเองนั้น พลเอกประยุทธ์สอบตกในการ โฆษณาตัวเอง ซึ่งต่างกันกับทักษิณกันคนละมุมคนละโลกเลย พลเอกประยุทธ์เนี่ย ทำงานไม่โฆษณาตัวเอง ทำงานจนกระทั่งดูเหมือนจะได้รับการตำหนิได้มั้งไม่บอกว่าตัวเองทำอะไรอะไรบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็พูดแคบๆอะไรอย่างนั้นนะแต่ที่จริง ลึกไปกว่านั้นโดยสัจธรรมแล้วคนไม่โฆษณาตัวเองทำงานถึงมีผลประโยชน์มีอะไรอะไร กับมนุษยชาติไม่ว่าจะเป็นทางวัตถุพลเอกประยุทธ์ที่ทำ และไม่ว่าจะเป็นทางประสานทางจิตวิญญาณ อย่างเอเปกนี่เป็นตัวชี้บ่งให้เห็นแล้วว่าจิตวิญญาณมนุษย์แต่ละประเทศโดยเฉพาะทางเอเปกมา ก็กลุ่มนี้ก่อนเถอะ20กว่าประเทศนี้ก่อนเถอะ และมันก็จะเป็นกำลัง ที่จะขยายผลออกไปสู่กลุ่ม อื่นๆอีกขยายผลไปสู่เขาก็มีกลุ่มแต่ละกลุ่มไม่รู้ตั้งเท่าไหร่แล้วไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ในโลกในประเทศในโลกเนี่ย เพราะงั้นมันก็ค่อยๆ แผ่รังสีเรื่องแผ่กำลังไม่ได้แผ่อำนาจนะแผ่คุณธรรม ก็ค่อยแผ่คุณธรรมออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ